4 3 2
Admission Reality รายการที่มีความสำเร็จทุกคน
ก็ทำวิชาวิทยาศาสตร์ได้เพราะว่าเราอ่านมาเยอะไงครับแบบ เพราะว่าเราเรียนของพี่โหน่งมาด้วยพี่โหน่งก็สอนดีแบบ เขาเน้นว่าจุดนี้ทำได้ควรจะอ่านนะอะไรอย่างนี้เราซึ่งเราก็เน้นตามเขาก็ทำให้เราแบบเป็นเด็กศิลป์คำนวณแต่ว่าเราทำวิทย์ได้ก็ถือว่าแปลกมากครับส่วนวิชาที่ทำไม่ได้ก็คือน่าจะเป็นวิชา ภาษาอังกฤษเพราะมันไม่ใช่ภาษาไทยเพราะมันไม่ใช่ภาษาไทยเพราะมันไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาบ้านเราก็คิดว่าจะมาตกม้าตายตรง error 16 choice แต่ว่าก็ภูมิใจที่ทำได้2ข้อพี่แนนช่วยไว้ก็ยังดีครับ ก็สอบที่สันติราษฎร์นะครับก็บรรยากาศก็ทั่วๆไปเหมือนโรงเรียนปกติแต่ว่า ก็สอบบางครั้งก็จะมีเสียงชึกชักชึกชักจาก ทางด้านนอกมาก็เป็นเสียงรถไฟแต่ว่าก็ไม่ได้รบกวนสมาธิมากเท่าบางโรงเรียนนะครับ เตรียมตัว จะพูดว่า 50% ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะว่า ภาษาแบบว่าภาษาอังกฤษมันไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับเราครับเบนก็เตรียมตัวสำหรับวิชาภาษาอังกฤษมาเยอะแล้วก็จะเตรียมตัวต่อไปเรื่อยๆจนกว่า จะถึงเวลาสอบซึ่ง PAT หนึ่งซึ่งเบนก็อาจจะดูอีกทีว่าควรจะเก็บต่อไปหรือเปล่าซึ่ง วิชาภาษาไทยก็คง ทวนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นมากเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษครับ ก็มีบริหารธุรกิจสาขาการเงินแล้วก็มีบริหารธุรกิจการตลาดครับแล้วก็ ต่อไปก็คงเป็นวิทยาการการจัดการของศิลปากรครับ ก็ขอให้เพื่อนๆอย่าเครียดแล้วก็อย่าหักโหมคิดคะแนนโปรแกรมต่างๆเพราะว่ามันจะทำให้เรา เครียดมากทำให้สุขภาพเราอ่ะเสื่อมลงแล้วก็ทำให้แบบ จิตสุขภาพจิตอ่ะเราแย่ลงไปด้วยก็แบบ พยายามทำตัวให้ เป็นปกติที่สุดนะครับก็อยากให้ทำตรงนี้แบบทำให้ผ่าน GAT ไปให้ได้อะแล้วแบบเราไม่ต้องไปเครียดอะไรมากเราก็แบบชิลๆแล้วเพราะว่าผลคะแนนออกมาจะเป็นยังไงเราก็กลับไปแก้ไม่ได้มันก็คือคะแนนก็คือเท่านี้อยู่ตลอดไปซึ่งเราก็ควรจะ ชิลไว้อะครับครับก็สบายๆ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไป